ตงตงขอร้องหยุดโจมตีแฟนสาว บอกรักครั้งนี้ขอทำตามหัวใจตัวเอง จากประเด็นดราม่าล่าสุดทำให้แฟนสาวของตงตงกฤษกร เบสรักวนีโดนด่าและดราม่าหนักขึ้น จากปกติก็โดนดราม่ามาตลอดตั้งแต่คบกัน ทำให้คราวนี้หนุ่มตงตงออกโรงอีกครั้ง ยื่นคำขาด หากจะด่าขอรับไว้เอง เป็นห่วงจิตใจแฟนสาว เป็นคู่รักที่โดนกระแสดราม่าหนักมาตลอดตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันสำหรับคู่ของเบสรักวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกร ที่บ่อยครั้งมักถูกจับตามองในความสัมพันธ์ที่พักหลังมานี้ ไม่โชว์หวานออกสื่อเหมือนเคย แต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่ารักกันดี แต่งดโพสต์ภาพคู่เพื่อตัดปัญหาดราม่าต่างๆนั่นเองค่ะ ล่าสุดตงตงได้เปิดเผยเกี่ยวกับดราม่าต่างๆระหว่างตนกับแฟนสาว อยากบอกทุกคนว่ายากนะที่ทำอะไรก็กลายเป็นดราม่าไปหมด อยากให้ทุกคนเข้าใจในความรักของตน ยอมรับว่าเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนสาวที่โดนโจมตี โดนด่าตลอด แต่ก็ขอขอบคุณกำลังใจที่แฟนๆให้มาและคอยเชียร์มาตลอดค่ะ